กองทัพไทยเตรียมพาผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีพรุ่งนี้ โฆษกสบทกเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยจะพาผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อสังเกตการผลกระทบที่เกิดขึ้นตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อแสดงความโปร่งใสจริงใจและยืนยันว่าไทยดำเนินการทุกอย่างภายใต้หลักสากลสำหรับการประชุม อาร์ บี ซี จะยกเอาเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเข้ามาหารือด้วยโดยทางกองทัพภาคที่หนึ่งและสองกำลังหารือกับทางกัมพูชาเพื่อกำหนดห้วงเวลาที่ชัดเจนเบื้องต้นเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ส่วนฝั่งกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดตกลงกันได้แล้วว่าจะประชุมในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จังหวัดตราดนอกจากนี้รัฐบาลกำลังจัดสรรงบประมาณอย่างเร่งด่วนในการจัดซื้อลวดหนามสนับสนุนภารกิจกองทัพส่วนสบทกคาดว่าจะพิจารณายุติบทบาทภายในสัปดาห์นี้แล้วก็ให้แต่ละหน่วยงานกลับไปติดตามสถานการณ์ณที่ตั้งของตัวเอง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ